นะครับ กล้วยที่ผมจะเลือกห่อก็ คือนะครับ ต้องให้ขึ้นทรงนะครับ ด้านในก็ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ แล้วมื้อนี้ ผมก็จะ มาห่อกล้วยกัน นะครับ ก็ ห่อไปแล้วก็มีแน่นะ นะครับ อย่างนี้ห่อได้นะครับ เดี๋ยวมาเดินเบิ่งกันเลยนะครับ นี่ครับปัญหาที่ผมบอก ก็คือ นะครับ การที่ ปัญหา กล้วยหวีบ่สวย นะครับ เนื่องจากนะครับก้านกล้วยหรือว่าใบกล้วย ต่างๆนะครับมาทับ มากด หวีกล้วยไว้ให้ทำให้ทรงบ่สวยนะครับ เนื่องจากผม ห่อบ่ทัน นะครับฝนตกลมแห้งใบกล้วยหักลงทับ นะครับ ดังนั้น ต้องแต่งออกนะครับถ้าห่อยังบ่ทันก็ หรือใบกล้วยมาถูกก็จะทำให้ผิว ช้ำผิวบ่สวย หวีนี่ก็ห่อได้เครือนี่ก็ เครือนี่ก็พร้อมที่จะห่อละ นี่ก็ห่อนะครับ นะครับ มีใบต่ำๆแบบนี้ก็ ควรที่จะเหลือไว้นะครับกล้วยนี่เหลือใบให้ไว้ให้เยอะมาก ยิ่งดีนะครับแต่ถ้ามีเชื้อราต้องทำการ ตัดออก นี่ก็ต้องห่อเหมือนกัน นี่ครับเจออีกเครือหนึ่งนะครับปัญหาการกดทับ นะครับของกิ่งของใบก้านใบ ของก้านกล้วยนะครับ เนื่องจากผมบ่ได้ห่อนะครับไม่ก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ นะครับผมถึง ซื้อถุงมาห่อเริ่มห่อนะครับเพราะว่าเจอปัญหาว่า ผิวบ่สวยนะครับผิวเป็นจุด แล้วก็ทรง หวีกล้วยทรงบ่สวย นะครับ เพราะว่าถึงบางที่จะแต่งใบให้บ่โดนบ่หยังก็ตามแต่ว่าบางที่ก็ฝนตกอาจจะลมมาก้านกล้วยอาจจะหักทับมาใส่โดยที่ทางสวนบ่ทันได้มาเจอมันก็เกิดความเสียหายครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลายๆหม้องนะครับนี่ปัญหาเชื้อราฝนตกชุกจั่งซี้ควรสิแต่งออกนะครับตัดออกเลยนะครับถ้าใบบ่มีเป็นเชื้อราแบบนี้ก็สมควรที่จะเหลือไว้อย่างนี้ยังห่อบ่ได้นะครับเพราะว่ากล้วยยังบ่ขึ้นทรงเดี๋ยวมันจะทรงกล้วยบ่สวยมื้อนี้หลายเครือครับที่จะต้องห่อโอ้นี่ก็ต้องห่อถุงก็ใส่เป็นถุงแบบบ่ซีลก้นนะแล้วก็การตัดปลีนะครับควรตัดให้ห่างจากหวีสุดท้ายนะครับประมาณ สิบ สิบห้าเซนเพื่อตัดชิดเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราเข้าในไส้เฮ็ดให้หวีกล้วยบ่สมบูรณ์นะครับมีบักลิ้นฟ้านำถ้ามีอิหยังอยู่ด้านในก็ให้เอาออกนะแล้วก็มัดปากควรที่จะดึง ปลายเชือก มาผูกกับไม้อีกนะ เพื่อ เพื่อให้ มันพยุงนะครับ เพื่อกล้วยเวลาที่มันหนัก ให้ไม้ซอยพยุงอีกที กันกันกล้วยข้อหัก เพราะว่าถ้า ต้นใด หวีใหญ่เครือใหญ่นะครับน้ำหนักมันเยอะ กล้วยอาจจะ เครือหักพับลงได้ง่ายๆอาจเกิดความเสียหาย ให้เฮา แทนที่เราจะได้ กล้วยสวยๆหวีใหญ่ๆกลายเป็นต้องว่า มาเสียหายก่อนที่จะได้ผลผลิต ทั้งไร่ทั้ง ทั้งสวนบ้านไร่ชัยทองก็ ทำแบบนี้ ผู้ใดมัก คลิปนะครับ หรือว่าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกด ไลค์กดแชร์นะฝากเป็นกำลังใจ นะครับให้สวนบ้านไร่ชัยทองนำด้วยครับ สวัสดีครับ